สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮือฮาเฌอปรางจัดคอนเสิร์ตจบการศึกษา อึ้งบัตร VVIP 150,000 บาทแฟนคลับแห่คอมเมนต์กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังเพจ BNK48 โพสต์ภาพและรายละเอียดคอนเสิร์ตจบการศึกษาของเฌอปรางอารีกุลหรือเฌอปรางหลังจากเฌอปรางประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ซึ่งเป็นอีเวนต์เป่ายิงฉุบค้นหาสมาชิก 16 คนที่จะได้เป็นเซมบัตสึเพลงใหม่ของ BNK48 จากสมาชิกทั้งหมดของ BNK48 และ CGM48 ทั้ง 74 คนเฌอปรางจะมีงานสุดท้ายในฐานะ member ของวง BNK48 คือจะมีคอนเสิร์ตจบการศึกษาวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ที่ Thunder Dome ซึ่งทางเพจได้โพสต์ราคาบัตรก็คือ 150,000 บาท 6,500 บาท 4,800 บาท 3,800 บาท 3,200 บาท 3,000 บาท 2,800 บาท 2,200 บาท 2,000 บาท 1,800 บาท 1,200 บาท และ 720 บาท สิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากก็คือการขายบัตร VVIP ราคา 150,000 บาท หลังจากที่เห็นราคาบัตรแล้วหลายคนที่ไม่เข้าใจต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเมื่อไปดูรายละเอียดบัตรราคานี้จะเปิดขายแค่2ใบเท่านั้นโดย1ใบมีสิทธิ์ที่จะรวมกลุ่มกันได้15คนผู้ที่ซื้อบัตร VVIP นี้จะได้ถ่ายรูปกับเฌอปรางตัวต่อตัว2ช็อตอีกด้วยโดยมีแฟนคลับมาอธิบายว่าบัตรราคา 150,000 บาทเมื่อหารกัน15คนจะตกคนละ 10,000 บาทซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาอธิบายสาเหตุของการขายบัตรราคานี้ดังนั้นบัตรราคา 150,000 บาทที่ขายเพียงแค่2ใบนั้นจึงเป็นบัตรที่ออกแบบมาเพื่อแฟนคลับของเฌอปรางเป็นหลักอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ